ครับอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับ วัดหลวงพ่อสุริยัน เป็นโบสถ์ไม้ตะเคียนทั้งหลังนะ33 ต้น นี่ก็บริเวณวัดนะครับ อลังการงานสร้างจริงฮะด้วยความศรัทธาของ ญาติโยม ก็จะเห็นพระเจดีย์ มองไม่เห็น พระเจดีย์อยู่ตรงไหนอ๋อ ครับ
กัลยาณธรรมค้ำจุนโลก
พระเจดีย์หาย
ด้วยความโศกทางใจ
ย้อนสอนนะฮะ
โลกร่มเย็นอยู่ได้ด้วยธรรมา ดวงประชาพาจะ
ไม่เห็น
ในธรรม มีเมตตา
ตาเรามองเห็น
ประหนึ่งจึงเคยรักกัน
ไม่เห็นนะครับ
ต่างพวงญาติพี่น้องร่วมท้องมา สายปราณีใจไหลรวมกัน
โอ้เห็นแล้ว
ของญาติ ท่าน หลวงพ่อพระครูประจง
เป็นการหักมุมของแสง
วัดป่าวังเย็นตำบล
ถ้าอย่างนี้มองไม่เห็นนะถ้าอย่างนี้จะมองเห็น
ด้วยความเคารพและก็กราบนมัสการท่าน
ครับ
เจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์
มองไม่เห็นนะฮะหาย
พระครูสุริยันโตสัมปัญโย
ครับ
เก่านะครับ
ก็
เคารพเมตตา
ด้วยแรงศรัทธา ญาติโยมนะครับ
สาธุชนคนบุญทั้งหลายที่กำลังเดินเข้า
ถ้ามองตาอย่างนี้มองเห็นอยู่ อย่างนี้มองเห็นนะฮะ
อุโบสถของวัดตะเคียนทอง
เห็นเจดีย์สีทองอะไรเหลืองอลามอยู่ด้านทิศตะวันออกของวัดนะฮะ แต่ถ้าไปอีกมุมหนึ่งจะมองไม่เห็นเลยนะฮะหายอ๋อเห็นแล้วนะครับ
8 องค์
สังเกตดูมุมขวา
1 องค์
มุมขวานะครับจะมองเห็นเจดีย์อยู่ แต่ถ้ามองอีกอันหนึ่งปุ๊บ ย้อนแสงปุ๊บจะหายเลยนะครับ
นะครับเป็นปางประทานพร
ไม่เห็นนะฮะ มองไม่เห็นเลยนะครับ
ขอกราบขอพร
สังเกตดูนะฮะ จะมองไม่เห็นเจดีย์สีทองเหลืองอลาม ซึ่งบรรจุอัฐิ
โฉนดที่ดิน สินทรัพย์ให้แก่
ของ กระดูกพระพุทธเจ้านะพูดง่ายๆนะครับ
เป็นที่จอดรถ
จะมองนี้จะมองไม่เห็นเลยนะฮะหายเลย
การซื้อที่ดิน
นะครับแต่ถ้าเราค่อยมองนะฮะจะเริ่มมองเห็นเหลืองอลามขึ้นมาเลยนะฮะ
1 เมตรฉะนั้นวัน
โอ้
ก็ขอ
สังเกตมุมขวานะฮะ ผมจะเลื่อนกล้องไป
ตามอัธยาศัย
จะค่อยๆหายเจดีย์หายไปเลยนะครับผม
ทางวัดเรานะครับ ทางวัดเรา
ไม่เห็นนะฮะหาย
ให้นักท่องเที่ยวนะครับเป็นการท่องเที่ยว
เดี๋ยวจะพา เข้าไปเที่ยวนะครับในโบสถ์
เที่ยวแบบ